ไม่อยากทำแล้วมันน่าเบื่อมากเลยแล้วทำอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเข้าใจอยู่
พอกูทำอะไรออกมามึงก็ทำตามแล้วมึงก็หั่นราคาครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดบ้าพูดบออะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกนุ่นพี่เลิกขายแล้วให้แม่งไปขายเลยเอาให้แม่งรวยให้เต็มที่ไปเลย
ต้องบอกว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้ค่ะ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตแห่เห็นใจคุณขนเพชร หลังออกมาไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะไปร้องไห้ไป เพราะตนเองนั้นโดนเจ้าอื่นก๊อปปี้สูตรขนมเปี๊ยะขาย และยังขายตัดราคาด้วยค่ะ โดยขนเพชรได้ไลฟ์ขายขนมเปี๊ยะและปล่อยโฮกลางไลฟ์เลยทีเดียวนะคะ และพูดทั้งน้ำตาว่า กว่าเราจะคิดค้นสูตรได้ ขายของวันหนึ่งสิบชั่วโมง กว่าจะมีคนรู้จัก เมื่อก่อนจ้างเขาไลฟ์ เดี๋ยวนี้เราก็ทำเองหมดทุกอย่าง เพราะจ้างเขาไลฟ์มันก็ไม่คุ้ม กำไรก็แค่นิดเดียว ทำแบบนี้มาตลอด กว่าจะมีคนรู้จัก และยอมเปิดใจซื้อขนมเปี๊ยะของเรา เราแค่อยากให้ลูกค้าได้ชิม อยากให้ลูกค้าเขารู้ว่า เราตั้งใจทำ เป็นสิ่งที่เราคิดค้นขึ้นมานะ
มาเยอะมากจนแบบจนน้องพูดกับคุณพี่ตลอดพูดกับนุ่นตลอดไม่อยากทำแล้วมันน่าเบื่อมากเลยแล้วทำอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เรา น้อง เอามาไม่เป็นไรขนเพชรไม่เป็นไร โอ้ยทำยังไงดี
คุณพี่ก็รู้ว่ากำไรมันแม่งโคตรน้อยเลย แล้วน้องก็แบบเออจะแต่ช่างมันไม่เป็นไรเลย คุณพี่รู้ว่าน้องพยายามขนาดไหนถูกปะ น้องนั่งไลฟ์ทำมาเมื่อก่อนเนี่ยไลฟ์อ่ะ มันไม่มีคนช่วยทำพอจ้างเขาทำมันก็แพงทำเองด้วยเอามือทำเองอะไรเงี้ยวันหนึ่งอะไลฟ์เป็นสิบชั่วโมงกว่าจะมีคนรู้จักกว่าจะมีคนเปิดใจให้อ่ะวันหนึ่งนั่งไลฟ์เองทำเองไม่ต่ำกว่าวันละสิบชั่วโมง คุณพี่ก็เห็น
อืม นี่ไงเราเรากำลังนี่แหละนี่แหละเราเราเรามีการเรามีการเรามีการ
ช่างมันเถอะคุณพี่ ช่างมันไม่เป็นไร
โอ้ย ทำไมถึง
ถ้ามันจะพังก็ให้มันพังไปเถอะเดี๋ยวน้องไปหาทางสร้างใหม่ก็ได้
ทำไมถึงมาปล่อยโฮแบบนี้อ่ะ พี่เข้าใจอยู่พี่เข้าใจอยู่น้องเก็บกดมานานมากน้อง โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั้นนุ่นมาไม่เป็นไรน้อง
น้องโอเคแล้วไม่เป็นไร
เออ
เห็นว่าก็จะมีคนรู้จักเยอะขนาดเนี้ยน้องทำมาสองมือของน้องหัวสมองของน้อง น้องก็นั่งทำของน้องมาจนมีคนรู้จักมากมายจนแบบเฮ้ยมีกระแสมาปั่นเอามาแกล้งมาอะไรแบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอย่างเงี้ยจน
ลูกค้าหิวขนมแล้วนะลูกค้าหิวขนม
พี่ขอโทษนะทุกคนไปขอโทษนะ
โอ้
ไปขอโทษมากมากอ่ะมันมันมันอั้นไว้ไม่
ตาย
ถามมาคุณพี่ว่าเฮ้ยเป็นอะไรทำไม แบบหลายๆวันมานี้ดู
เครียด
เออไม่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้ค่ะขนเพชรเคยออกมารีวิวขนมเปี๊ยะฝอยทองช็อกโกแลตลาวามาแล้วให้ลูกค้าได้ดูกันค่ะซึ่งขนเพชรเนี่ยบอกว่าเราใช้ช็อกโกแลตอย่างดีและฝอยทองเราก็สั่งทำพิเศษจะไม่หวานแหลมไม่เลี่ยนและกินรวมกับช็อกโกแลตคือโคตรปัง ในขณะที่ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าเห็นอีกร้านเนี่ยทำตามขนเพชรจริงๆ เห็นทำตามฉ่ำเลยนะทางนู้นสงสารขนเพชร จริงค่ะเห็นขึ้นฟีดบ่อยเลยแล้วขายตัดราคามากตอนแรกที่เห็นยังไม่มีโมจิข้างในตอนนี้มีโมจิแล้วตอนแรกคิดว่าหรือเขาทำมาก่อนพอไปดูไล่ดูโพสต์เก่าๆเหมือนเขาไม่ได้ทำขายแต่แรกเข้าใจว่าของกินมันไม่ได้บังคับห้ามทำตามกันแต่สงสารคนคิดคนเริ่มทำทำครั้งแรกไม่ผ่านโมจิแข็งคนติดแต่สู้หาวิธีแก้ขนเพชรมาช่วยแบ่งสูตรให้ทำใหม่จนอร่อยอีกฝ่ายก็รอก๊อปอย่างเดียวจริงค่ะแล้วใครเม้นบอกนางนางก็บล็อกเลยค่ะเอาจริงนะรู้จักขนมเปี๊ยะไส้แปลกเพราะขนเพชรเลย พูดถึงขนมเปี๊ยะนึกถึงพี่ขนเพชรนะจริงขนมเปี๊ยะคุณภาพสูงและดูแกรมขนมเปี๊ยะขนเพชร นางก็ขายของนางตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะสงสารโดนตัดราคาแบบสุดๆสำหรับขนเพชรบ้าจี้หรือว่าขนเพชรเจ็ดสีคนบ้าจี้ค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นเน็ตไอดอลนี่แหละค่ะมีชื่อจริงว่าเพชรกิติเดชสมตนโด่งดังมาจากคลิปวิดีโอบ้าจี้ที่เพื่อนคนสนิทอย่างก๊อตได้โพสต์ลงในโลกออนไลน์ซึ่งก็มีผู้เข้ามาชมจำนวนมากนะคะจนกระทั่งปัจจุบันก็ได้มาขายของออนไลน์ด้วยการทำขนมเปี๊ยะฝอยทองช็อกโกแลตลาวาขายค่ะและกำลังมีขนมเปี๊ยะไส้อื่นๆโดยเฉพาะไส้กะละแมที่น่าทานเอามากเลยทีเดียวค่ะ
เรามาดูกันว่า จะยืดไหม
ป๊าดคุณพี่
อ๋อน้อง
มัน
น้องพี่เอาผมได้เลย ว้าวว้าว ว้าวว้าว น้อง ยืดจริง เดี๋ยวเดี๋ยวขอทางนี้ขอทางนี้ขอทางนี้ ว้าว ยืดมากนี่ ปาด อืม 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 กะละแมพอมาเจอกับแป้งเปี๊ยะนะฮะอือหือปาด อือหือ